จากจุดเริ่มต้นที่เราไม่ไม่มีอะไรเลย เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในชุมชนของเรามันมีค่า สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน เป็นจุดภูมิใจมากที่ทำให้ที่นี่มีสิ่งดีๆเยอะแยะค่ะ กะฮะสุภัตตานะคะ เป็นประธานกลุ่มมัดย้อมบายซายังค่ะ อีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่ากลุ่มสตรีสันติสุข เป็นกลุ่มสตรีแต่เย็บเสื้อผ้ามาก่อน จากนั้นเราก็ทำมาเป็นทำผ้ามัดย้อมแล้วก็แปรรูปอะค่ะ คือแต่ก่อนนะทำเป็นผ้ามัดย้อมสีเคมี พอดีไปรู้จักอาจารย์ท่านหนึ่งชวนมาทำครามปัตตานี เราไม่เคยเห็น เราไม่รู้ว่าครามเป็นยังไง เราก็ได้ไปศึกษาครามปัตตานีมันอยู่แถวชายฝั่งปัตตานีแถวใกล้ๆบ้านเรา ก็เป็นการจุดเริ่มต้นของการทำครามสีธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นจะเป็นผ้าบาติก ผ้ามัดย้อม แล้วก็ผ้าแปรรูปต่างๆ แล้วก็ตอนนี้เรามาทำเป็นผ้ามัดย้อมครามสีธรรมชาติ แล้วก็แปรรูปเป็นเสื้อผ้ายูกะตะเป็นกระเป๋าแล้วก็ของใช้เล็กๆน้อยๆอะค่ะ ครามนะคะ ถ้าถ้าเอาจริงๆอ่ะมันจะมีตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือต้องปลูกครามให้ครบสามเดือนก่อนถึงจะตัดได้ ตัดเอามาแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืน แล้วก็เอาน้ำที่เราแช่ไว้น่ะเอามาตีกับปูนแดงให้เพื่อได้เนื้อครามอีกหนึ่งคืน เราจะได้เนื้อครามเอามาก่อหม้อครามหนึ่งกิโล น้ำมะขามเปียกสองลิตร น้ำด่างสามลิตร แล้วก็ปูนแดงประมาณหนึ่งกำมือ แล้วก็เอามาผสมกัน มาดูการเปลี่ยนแปลงของของครามที่เราทำ แล้วก็ถ้ามันเป็นสีเหลืองแสดงว่ามันใช้ได้แล้วค่ะ สามารถนำไปย้อมผ้าได้ สตอรี่เรื่องเล่าคือของเราเป็นครามปัตตานี แล้วก็เป็นครามย้อมสีธรรมชาติ โดยการใช้บล็อก หรือว่าใช้ผ้าบาติกมาผสมผสานกับการย้อมครามของเราเป็นอีกเทคนิคคือพิมพ์เทียนแล้วก็เอาไปย้อมครามมันก็จะแตกต่างจากที่อื่น จากจุดเริ่มต้นที่เราไม่ไม่มีอะไรเลย แล้วก็มาจนถึงคนรู้จักประมาณสิบกว่าปีที่เรายังอยู่ได้ แล้วก็เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในชุมชนของเรามันมีค่า สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน แล้วก็เราก็ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนภายนอกได้เรียนรู้ว่าถ้าเข้ามาในที่มัดย้อมบายซายังไม่ใช่ว่าจะได้แค่เสื้อผ้าได้อะไรกลับ แต่เราได้ความรู้แล้วก็ได้รู้ว่าชุมชนเนี่ยที่เนี่ยมีอะไรทำได้มั่งค่ะ มันเป็นจุดที่แปรผันว่าคนก็จะรู้จากจากว่ากระทำคราม กลุ่มที่นี่เป็นครามก็เป็นจุดเด่นของครามเลย แต่ก่อนนะก็ว่าก็ต้องวิ่งออกบูธออกบูธออกบูธพอพอเรารู้ว่าเราต้องผ่านตัวเองละ เราจะทำยังไงให้คนมาหาเราก้าก็เลยโปรโมท เพจมัดย้อมบายซายังเป็นศูนย์เรียนรู้ก็มีอาหารมีท่องเที่ยวในชุมชนก็ให้น้องๆ หรือว่าคนที่สนใจอยากทำคราม หรือว่าสีธรรมชาติหรือว่า eco print ให้ให้มาที่ที่เรา แล้วเราก็จะสอนให้หมดเลย ในกลุ่มของเราก็จะมีกิจกรรมทำผ้ามัดย้อม แล้วก็ทำเป็นกระเป๋าด้วย handmade ทำเป็นกระเป๋าผ้า หรือว่าเป็นผ้าบาติก ทุกคนจะเลือกอยากทำกิจกรรมอะไร จากนั้นก็จะมีพวกอาหารขนมพื้นบ้านที่มาให้เรากิน หลังจากนั้นช่วงบ่ายๆหรือว่าเย็นๆถ้ามียังมีเวลาก็เราก็จะพาไปเที่ยวบ้านโบราณที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นบ้านสี่ร้อยปีที่เป็นเก่าแก่ที่สุดในของในชุมชน เข้ามาก็สามารถเช็คอินเข้ามาเข้ามาทำภายในเพจเลย แล้วก็เราจะพาเที่ยวชุมชนด้วยรถโชเล่ เป็นจุดภูมิใจมากที่ทำให้คนข้างนอกได้รู้ว่าที่นี่มีสิ่งดีๆเยอะแยะค่ะ